สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบ หล่อเก้ารุ่นเก่า เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สำหรับใบนี้นะครับ ผมอุจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ คุณผู้ชมฮะผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ดังนั้นใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ มาดูเหรียญกันก่อนนะ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญสิบบาทหล่อเก้ารุ่นเก่า รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเหรียญแรกนะ เหรียญแรกเป็นเหรียญสองบาทสีเหลืองหล่อเก้ารุ่นเก่า ย้ำราคานะสำหรับเหรียญนี้ผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาทครับ รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างล่างฮะมีเลขสองเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสองอาราบิกตรงกลางรูปพระราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย พอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะ ดูปีพศเลยนะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาทครับ คุณผู้ชมฮะใครมีเหรียญสองบาทสีเหลืองเหรียญนี้และมีทั้งหมดกี่เหรียญ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นการเข้ามานะครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทลอเก้ารุ่นเก่านะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท รายละเอียดล่ะในเนื้อสีเหลืองนะ เนื้อสีเหลืองเป็นรูปรอเก้านะ เนื้อสีขาวฝั่งซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปราชวังครับ เนื้อสีขาวข้างล่างเลขสิบเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขสิบอาราบิกครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยนะ จุดสีขาวหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยห้าสิบนะ สังเกตที่ปีพศเลยนะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหกพัน แปดร้อย บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาต่อด้วยใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้ารุ่นเก่ารับซื้อใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทใบนี้ดูกันง่ายๆเลยนะ ด้านแรกเป็นรูปรอเก้า ด้านแรกเป็นรูปรอเก้าพลิกไปล้วนที่สองครับ คนที่อยู่ตรงกลางแบงค์เป็นรูปรอเก้าอ่ะดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ ใครมีแบงค์หนึ่งร้อยหล่อเก้าใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาต่อด้วยใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบหล่อเก้ารุ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะ ใครจะขายราคานี้ให้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทั้งสองด้านและตรงตามที่จุดจึงจะขายได้นะ อ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ลายไทยสีเขียวแก่ลายไทยสีเขียวอ่อนครับ ตัวเลขยี่สิบบาทเป็นอาราบิกตรงนี้รูปดอกไม้รูประฆังแถบสีเขียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีรูปพานตรงนี้นะ ตรงกลางแบงค์เนี่ยเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมือขวาถือเล่มหนังสืออยู่นะ ตัวเลขยี่สิบบาทเลขสองกับเลขศูนย์เป็นสีเขียวเข้มเงาเลขสองเป็นสีเขียวอ่อนเงาเลขศูนย์เป็นสีส้มนะ ตรงนี้เป็นแท่งหินที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช้แกะตัวอักษรไทยครับ ตัวหนังสือเขียนว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพอพันจุดสอสระจุดหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีเขียวเข้มครับอ่ะนี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ตัวเลขยี่สิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวตัวหนังสือยี่สิบบาท ขีดคู่ละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปดอกไม้กระจันหนึ่งรูปสองรูปครับตรงนี้รูปในหลวงรอเก้าอ่ะตรงนี้ล่ะ เลขหนึ่งกับตัว F ครับ ใครจะเอาใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลขหนึ่งกับตัว F จะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวจึงจะขายได้นะ พญาครุฑเป็นสีเขียวตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขยี่สิบบาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด อ่ะและตรงนี้ล่ะเลขหนึ่งกับคอควายครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์ยี่สิบใบนี้ครับ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับอ่ะไปอ่านความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยเนาะว่าคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ ก็ไปชมครับ นี่คือความคิดเห็นแรกในคลิปนี้ครับ เอฟ ซี เขียนว่า เอฟ ซี เขียนว่า แบบว่าขอพูดตรงๆเลยนะ อย่าด่าอย่าว่ากัน เมื่อวานผมเจอคุณ Obito ด้วยครับ ผมขายได้เหรียญห้าบาทขายได้หนึ่งเหรียญครับ คุณ Obito หยิบเงินจ่ายให้ผม สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท ระหว่างคุยกันครับ คุณ Obito คุยกับคนอื่นอยู่ ส่วนคนญี่ปุ่นที่เหลือครับพูดภาษาไทยไม่ได้เลย ผมรีบด้วยจะคุยเร็วๆก็ไม่รู้เรื่อง ผมรอนานมาก คุณ Obito จะมาคุยกับผม อ่ะคุณผู้ชมฮะผมอ่านอีกรอบนึงนะ เอฟ ซี เขียนว่า เอฟ ซี เขียนว่า แบบว่าขอพูดตรงๆเลยนะ อย่าด่า อย่าว่ากัน เมื่อวานผมเจอคุณ Obito ด้วยครับ ผมขายได้เหรียญห้าบาท ขายได้หนึ่งเหรียญครับ คุณ Obito หยิบเงินจ่ายให้ผม สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท ระหว่างคุยกันครับ คุณ Obito คุยกับคนอื่นอยู่ ส่วนคนญี่ปุ่นที่เหลือครับ พูดภาษาไทยไม่ได้เลย ผมรีบด้วยจะคุยเร็วๆก็ไม่รู้เรื่อง ผมรอนานมากคุณ Obito จะมาคุยกับผม อ่ะ คุณผู้ชมฮะ นี่คือความคิดเห็นที่สองในคลิปนี้ครับ เอฟ ซี เขียนว่า เอฟ ซี เขียนว่า เมื่อวานหนูเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อค่ะ พอไปถึงร้าน หนูเห็นคุณน้า คุณป้าและอีกหลายๆคน รุมคุยกันอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมีชาวญี่ปุ่นอยู่กันหลายคน หนูก็ไปถามแม่ค้าว่าเขาทำอะไรกัน แม่ค้าตอบหนูว่า นี่คุณอูจิวะ Obito แกรับซื้อเหรียญเก่า มีไหมล่ะ ลองหยิบไปให้แกดู ตอนนั้นหนูหยิบแบงค์ยี่สิบบาทยื่นไปให้ดู ขายได้จริงๆด้วยค่ะ คุณโอจิวะ Obito จ่ายให้หนู หกหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ คุณผู้ชมฮะ ผมอ่านอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี เขียนว่า เอฟ ซี เขียนว่า เมื่อวานหนูเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อค่ะ พอไปถึงร้าน หนูเห็นคุณน้า คุณป้าและอีกหลายๆคน รุมคุยกันอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมีชาวญี่ปุ่นอยู่กันหลายคน หนูก็ไปถามแม่ค้าว่า เขาทำอะไรกัน แม่ค้าตอบหนูว่า นี่คุณอูจิวะ Obito แกรับซื้อเหรียญเก่า มีไหมล่ะ ลองหยิบไปให้แกดู ตอนนั้นหนูหยิบแบงค์ยี่สิบบาทยื่นไปให้ดู ขายได้จริงๆด้วยค่ะ คุณอูจิวะ Obito จ่ายให้หนู หกหมื่นห้าพัน บาท